สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจัดส่งเนาะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าสามต้นจัดส่งให้ฟรีนะครับผมอ่าสามต้นจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดครับผมมาโทรมาได้เลยครับอีกสี่ทุ่มห้าทุ่มเนาะผมนอนกันเที่ยงคืนดึกๆโทรมาได้เลยนะครับผมมา ค่อยๆชมไปครับพี่ถูกใจต้นไหน เล็งไว้แล้วก็แคปมาได้เลยพี่ๆจะได้ไม้ตรงปกตามปกในคลิปนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะสวยตรงปกไม่จกตาสอง สาม สี่บารมีบอนจ้าเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มา เริ่มกันที่ไม้ใหม่ครับพี่พันขุนผาเนาะ พันขุนผาไม้ใหม่จดทะเบียนกับสมาคมครับพี่ ไม้ใหม่จดทะเบียนกับสมาคมโตมาเป็นไม้ด่างโตมากระดูกแดงสวยมากใบแข็งก้านแข็งครับพี่เลี้ยงในตู้ได้นอกตู้ชิวๆไม่ต้องค้ำไม้เลยอันนี้พี่ดูทรงนี้ผมไม่ได้ค้ำไม้นะสวยมากแข็งแรงชื่อว่าพันขุนผานะพี่คือตอนนี้ต้นแม่ ผ่าล้มจอมแต่ว่ามีรูปถ่ายไว้ตอนก่อนผ่านะพี่ถ้าสนใจเนาะอยากดูรูปต้นแม่พันขุนผานะพี่สวยมากเดี๋ยวทักแชท add ไลน์เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ดูในไลน์นะครับผมอ่าพันขุนผาแบ่งที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่ด่างสวยๆเลยเดี๋ยวยิ่งโตมายิ่งสวยกว่านี้ครับพี่นี่ขนาดเล็กยังขนาดนี้เลยนะพันขุนผาไม้ใหม่ เรจ๋าๆครับพี่แบ่งที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพันขุนผาฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับพี่ไม้ใหม่เนาะอ่ะพันขุนผาสวยๆจ้าด้านนี้เป็น ลูกไม้ผ่าครับพี่ชิ้นผ่าเนาะเป็นลูกไม้ผ่าใบหอกด่างแดงครับพี่สี่ร้อยบาทหลอดใหม่จึ้งมาก สี่ร้อยบาทนะครับลูกไม้ผ่าใบหอกเนาะด่างแดงแจ่มๆกันเลย นี่สี่ร้อยบาทจะด่างสวยๆกันเลยหลอดใหม่มาด่างนะครับไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจ้ะ นี่ฟอร์มฟอร์มโตๆฟอร์มโตๆล้นล้นกระถางสี่กันแล้ว ลูกไม้ผ่าใบหอกสี่ร้อยบาทสวยๆครับผมอ่ะ ถัดมา ด้านนี้เป็นเดซินี่ครับพี่เดซินี่เดซินี่เดซินี่เริ่มด่างชมพูมาแล้วนะ ด่างชมพูมาแล้วสวยๆครับพี่ฟอร์ม แหมกำลังกำลังโตกำลังโต เดซินี่แบ่งที่สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนะหลอดใหม่มาแล้วเดซินี่เดซินี่เนาะไม้ใหม่หน้าหวานครับพี่ไม้ใหม่หน้าหวานสามร้อยห้าสิบบาทเดซินี่สวยๆจ้าอ่ะด้านนี้เป็น ลูกไม้เพาะเมล็ดครับพี่น่าจะเปลี่ยนแบบนี้เนาะลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับจะด่าง เอ่อชมพูอมทองแบบนี้นะพี่เนาะนี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดนะเนี่ยด่างทองมาเลยใบนี้ชมพู ชมพูใบนี้ออกทองเลยลูกไม้เพาะเมล็ดครับพี่ต้นนี้แบ่งห้าร้อยห้าสิบครับ ห้าร้อยห้าสิบ สวยๆกันเลยห้าร้อยห้าสิบต้นใหญ่นะพี่ต้นโตเนาะน้องโตแล้วแล้วก็ต้นนี้เช่นกันครับพี่โอ้โห ชมพูหวานฮาร์ปเคิงหลอดใหม่จึ้งมากแถมต้นนี้มีหน่อด้วย แบ่งที่ห้าร้อยห้าสิบเช่นกันครับพี่ลูกไม้เพาะเมล็ดเนาะต้นนี้เป็นแม่อุ้มฝักมณีล้อมเพชรนะพี่แม่อุ้มฝักเนาะ แม่อุ้มฝักมณีล้อมเพชรใส่กับอ่าเกสรพ่อที่เป็นลูกไม้ด่างนะครับพี่อ่า แม่อุ้มฝักคือมณีล้อมเพชร ให้ลูกสวยมากครับพี่หลอดจึ้งมากมีหน่อด้วยตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ด้านนี้ลูกไม้ด่างอ่าส้มทองเป็น ไม้แยกหน่อเหรอจ๊ะพี่ไม้แยกหน่อเป็นลูกไม้แยกหน่อเนาะลูกไม้ที่แยกหน่อมา กระถางหกนิ้วต้นนี้หน้าสวยมากครับพี่หน้าสวยมาก หน้าสวยมากอ่า แบ่งที่ห้าร้อยห้าสิบเช่นกันครับพี่ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ ด่างส้มทองใบล่างเขาด่างชมพูเนาะเป็นไม้แยกหน่อนะจ๊ะโตมาสวยมากกระถางหกนิ้วจ้ะ นี่หน้าสวยๆกันเลย ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะลูกไม้แยกหน่อหน้าสวยนะจ๊ะ อ่ะ ด้านนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ค่อยๆชมไปนะพี่ค่อยๆชมไปนะชอบต้นไหนก็แคปไว้ทักแล้วค่อยทักมาได้อ่า มีต้นนี้เอ่อมณีล้อมเพชรครับพี่มณีล้อมเพชรโอ้โหฟอร์มกระถางห้าใหญ่มากใบใหม่อย่างจึ้งนี่ดูใบใหม่ นี่นะพี่กระถาง ห้านิ้วน่าจะห้าจุดห้าตัวนี้เพราะว่ามันเกือบมันใหญ่มันเกือบหกแล้วประมาณห้าจุดห้านิ้วนะพี่ มณีล้อมเพชรฟอร์มนี้แข็งแรงแข็งแรงไม่ได้ค้ำไม้นี่ใบแข็งๆเลย นี่เอาไปเลี้ยงแบบนี้เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับเลี้ยงนอกตู้รอดเลยชิวๆเลยครับพี่ด่างแบบนี้เนาะ ใบใหม่สวยมากใบใหม่ออกด่างเหลืองนะนะ ด่างเหลืองเลยนะครับด่างเหลืองทองเลยมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชร ต้นนี้ แบ่งสี่ร้อยห้าสิบครับพี่พี่สี่ร้อยห้าสิบฟอร์มใหญ่ๆเอาเลยเอาสิสี่ร้อยห้าสิบใหญ่ๆสวยๆกันเลย มณีล้อมเพชรหน้านี้ครับพี่ นี่ใครอยากได้มณีเลี้ยงนอกตู้นะพี่เนาะถ้าแบบกลัวด่างจัดแล้วมันจะเลี้ยงเลี้ยงนอกตู้จะตายผมให้นี่ฟอร์มนี้พี่หน้านี้เลี้ยงนอกตู้ได้ครับเขียวๆแบบนี้เปิดด่างมาเลี้ยงนอกตู้ชิลมากในตู้ก็สวยจ้ะสี่ร้อยห้าสิบนะมณีล้อมเพชร อ่า ต้นนี้เทพสายลุง มีความด่างทองครับพี่กระถางห้านี่เปิดหน้าทองมานะเปิดหน้าทองเทพสายลุงใหญ่มากกระถางห้านิ้ว แบ่งที่สามร้อยบาทครับพี่สามร้อยบาทอันนี้ไม้เริ่มมีหัวแล้วนะ ไม้เริ่มมีหัวแล้วพี่เพราะว่าไม้ไม้หลายเดือนจัดจัดแล้วเพราะว่าไม้ใหญ่ไม้ใหญ่มาก แบ่งที่สามร้อยจ้ะเทพสายลุงนะเทพสายลุงเทพสายลุง อ่า หน้าทองหน้าทองสวยๆด้านนี้ อันนี้มณีอันนี้มณี อ่ะมณี โอ้ต้นนี้หน้าว้าวเลย มณีล้อมเพชรอ่ะมณีล้อมเพชรกระถางห้าต้นนี้มณีล้อมเพชรหน้าว้าวหน้าชมพูออกส้มนะพี่ชมพูออกส้มเนาะ หน้าสวยมากหน้าสวยมาก มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชร ต้นนี้แบ่งสี่ร้อยห้าสิบเช่นกันป่ะสี่ร้อยห้าสิบ อ่าสี่ร้อยห้าสิบ ถ้ากลัวจะซ้ำราคากับต้นก่อนหน้านี้นะพี่แคปมาแล้วก็หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะพี่ว่าจะเอาหน้าไหนเนาะ เออต้นนี้ก็จัดไปจัดไปครับพี่สี่ร้อยห้าสิบเช่นกันมณีล้อมเพชรหน้าสวยๆจึ้งๆจ้ะ หน้าสวยๆจึ้งๆมณีล้อมเพชรกระถางห้า นี่ โอ้ใบใหม่ว้าวจัดใบใหม่ว้าวจัด ด้านนี้ป้ายสวยๆพรหมพิมานครับพี่กระถางห้า ฟอร์มใหญ่ๆกระถางห้าล้นๆจ้ะพรหมพิมานพรหมพิมาน สองร้อยนะครับพี่ไซส์นี้สองร้อยเนาะนี่ป้ายแจ่มป้ายลึกมากดูหลอดใหม่ หลอดใหม่ม้วนออกมาเลยป้ายนะครับไม่หลุดเลยไม่หลุดสักกระใบเดียว พรหมพิมานนะพี่สองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาท ด้านนี้ไม้ใหญ่หน้าทอง ต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ต้นนี้กนกมนตานะกนกมนตาหน้าทองไม้มีหัวแล้วนะครับพี่ไม้มีหัวแล้วเนาะเอาไปเลี้ยงอีกหน่อยเดี๋ยวหน่อก็มาแล้วกนกมนตานะกนกมนตานี่ใหญ่มากพี่ดู นี่ สอดมือเข้าไปใบเท่าฝ่ามือนะครับกระถางห้านิ้วผมเอียงให้ดูเนี่ย ใหญ่มากกนกมนตา เม็ดชมพูด่างขาวใบล่างด่างขาวเนาะมาเปิดหน้าทองใบนี้ว้าวจัด หลอดใหม่ก็มาแล้วด้วยครับพี่กนกมนตา เจ็ดร้อยบาทครับพี่พี่เจ็ดร้อยบาทนะกนกมนตาไทยนี้ ไม้มีหัวแล้วเอาไปเลี้ยงรอหน่ออีกหน่อยสวยเลย อ่าตอนแรกมีสองต้นนะพี่เคยขึ้นไลฟ์ไปประมาณทัก เมื่ออาทิตย์ก่อนเนาะไปแล้วต้นนึงเหลือต้นนึงครับพี่กนกมนตาหมดแล้วนะครับมี แบ่งต้นนี้ต้นเดียวหมดแล้วเจ็ดร้อยบาทนะพี่กนกมนตานะครับผมอ่า ด้านนี้เป็น มณีล้อมเพชรครับพี่มณีล้อมเพชร นี่มีหลากหลายหน้ามากมณีล้อมเพชรกระถางห้านะครับสวยๆเลยกระถางห้าโอ้ยต้นนี้ สวยมาก หน้าแดง original ครับพี่หรือจะหน้าเขียวขาวชมพู นี่แล้วแต่ความชอบนะครับพี่มณีล้อมเพชรเนาะแบ่งที่สี่ร้อยห้าสิบครับพี่ สี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาทมณีล้อมเพชรนะครับมณีล้อมเพชร ฟอร์มกระถางห้านิ้วด่างสวยๆกันเลย อ่า เดี๋ยวผมแพนกล้องช้าให้ดูเผื่อเผื่อชอบต้นไหนแล้วแคปส่งมานะพี่เนาะ ต้นนี้ก็สวยครับด่างจัดเลยแล้วก็มีหลอดใหม่มาแล้วนะนี่ใบใหม่มาแล้วครับพี่มณีล้อมเพชรสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ สวยๆกันทุกต้นเลย ต้นนี้ณเมืองนนท์ครับพี่ หน้าด่างชมพูหวานๆไซส์กระถางห้านิ้ว ไซส์กลางไซส์กลางไซส์กลางน้องโตแล้วสามร้อยบาทนะพี่ณเมืองนนท์เนาะณเมืองนนท์สามร้อยบาท ไซส์กลางๆโตกำลังสวยอ่า ลูกไม้เมล็ดใบกลมต้นนี้เดี๋ยวเอาไว้ดูเดี๋ยวกระหนกมนตาต้นนี้บังลูกไม้เมล็ดลูกไม้เมล็ดครับพี่ใบกลมด่างใบใหม่ด่างเหลืองฮาร์ฟครึ่ง นี่ ใบกลมใบกลมเอาออกมาข้างนอกดีกว่าเอาออกมาข้างนอกดีกว่า เออนี่ไซส์กระถาง ห้า ใบกลมด่างใหญ่ๆนี่ใบใหม่ล่าสุดก็มีด่างเหลืองฮาร์ฟครึ่งเม็ดชมพูแดงสวยๆเป็นลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับพี่ลูกไม้เพาะเมล็ดเนาะ นี่ไซส์ใหญ่มาก ต้นนี้แบ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทใบใหม่สุดจึ้งใบใหม่สุดจึ้ง ฮะอ่ะอุ้มให้มาแอดมินโชว์หน้าหน่อยไหม <laughs> แอดมินอุ้มให้ครับพี่นี่เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับลูกไม้เพาะเมล็ดใหญ่มากครับพี่ใหญ่มาก นี่ คือไม้เมล็ดที่ทำยากสุดคือไม้เมล็ดที่มันเป็นใบกลมนี่แล้วใบกลมต้องใบกลมด่างแบบนี้ด้วยนะ ไอ้ที่ไม่ด่างก็เยอะพี่มีบอนใบกลมกับใบบอนกาบที่ทำยากที่สุดนะพี่ต้นนี้ใบกลมทำยากมากแล้ว โหใบใหม่ด่างเทพจัด สวยสุดแบ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่มีต้นเดียวนะครับผม มีต้นเดียว อ่านี่สวยมาก สวยสวยแล้วทำไมพี่สวยต้องจัดเนาะสวยแล้วต้องจับเออ ด้านนี้ แบ่งไหมแบ่งเนาะราศีเมษราศีเมษ ราศีเมษครับพี่ต้นนี้ น้องมีหน่อแล้วนะครับน้องมีหน่อแล้วนี่หน่อมีหน่อมาแล้วเรียบร้อย มีหน่อมาแล้วเรียบร้อยราศีเมษ เผื่อใครจะเอาไปทำเอาไปแยกหน่อหรือจะไปเลี้ยงฟอร์มกอนะพี่แบ่งที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับราศีเมษ คุณแม่พร้อมหน่อขึ้นไกลตัวอยู่นะพี่ขึ้นห่างอยู่นะขึ้นห่างอยู่นะ ขึ้นห่างอยู่เออหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับตับราศีราศีเมษนะครับผมราศีเมษเนาะ ไปไม้ใหญ่ต่อครับพี่ ต้นนี้สาวนครชัยศรีกระถางแปดหน้าว้าวว้าวใบใหม่เปิดชมพูมาจึ้งๆครับพี่สาวนครชัยศรีกระถางแปดไม้มีหัวนะครับเลี้ยงแค่รอหน่อเนาะเพราะว่าเนี่ยไม้ที่เลี้ยงมารุ่นเดียวกันครับพี่หน่อเต็มคอแล้วแต่ต้นนี้หน่อยังไม่มา แต่หน้าแม่สวยมากครับพี่แบ่งที่หนึ่งพันบาทครับพี่สาวนครชัยศรีกระถางแปดนะกระถางแปดไม้มีหัวครับพี่เลี้ยงรอหน่อนี่ใบใหม่ หวานจัดหวานจัด กระถางแปดนิ้วครับพี่กระถางแปดสาวนครชัยศรีหนึ่งพันบาทนะครับผมหรือใครจะเอาเป็นฟอร์มกอ ฟอร์มกอฟอร์มกอแบบนี้ นี่กระถางแปดเช่นกันครับพี่ฟอร์มกออันนี้คือใบลูกเขานะพี่ใบลูกเนาะใบลูกนี่ใบแม่คือใบใหญ่ใบนี้ นี่ใบนี้คือใบหน่อนะครับกระถางแปด ต้นกระถางนี้มีประมาณสามถึงสี่หน่อนะพี่สามถึงสี่หน่อเนาะ ที่เห็นคร่าวๆนะที่เห็นคร่าวๆนะหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่สาวนครชัยศรีฟอร์มกอ นี่หน่อเต็มคอเลย หน่อเต็มคอ ฟอร์มกอสวยๆหนึ่งพันห้าร้อยบาทสาวนครชัยศรีจ้ะอ่า ด้านนี้ เศรษฐี เงินล้านครับพี่เศรษฐีเงินล้านถ้าเขาไม่ป้ายนะพี่ไม่ป้ายแบบนี้เนาะจะซื้อจะชื่อจะจะซื้ออะไรฮั่นนะ จะชื่อปราสาททองครับพี่อันนี้คือน้องป้ายน้องป้ายน้องด่างชื่อเศรษฐีเงินล้านครับพี่กระถางหกใหญ่ๆไม้มีหัวเช่นกันแบ่งที่หนึ่งพันบาทครับพี่เดี๋ยวผมให้ดูมุมสูงเดี๋ยวเปิดตู้ก่อน อ่ะ อ่ะเปิดตู้แล้วพี่ นี่นะไซส์ใหญ่พี่ดูสาวนครชัยศรีกับเศรษฐีอนุสาวนครชัยศรีนะพี่อันนี้เศรษฐีเงินล้านเห็นไหมความใหญ่พอกันเลยอ่ะ เศรษฐีเงินล้านหนึ่งพันบาทครับพี่ไม้หัวเอาไปเลี้ยงรอหน่อ ไซส์ใหญ่ๆไม้ใหญ่มีแบ่งต้นเดียว เพราะว่าส่วนมากไม่ค่อยมีใครแบ่งกันดีไม้ใหญ่นะส่วนมากเขาจะเก็บเก็บกันอย่างเดียวเก็บทำพันนะอ่ะผมพอมีต้นแม่อยู่ก็เลยมีแบ่งต้นใหญ่ได้นะพี่หนึ่งพันบาทนะพี่เศรษฐีเงินล้านสวยๆเนาะแบบนี้เลยอ่ะด้านนี้เป็น รัตนรุ่งเรืองเปิดหน้าทองมาแล้วจ้ากระถางแปดนิ้วเลี้ยงรอหน่อเช่นกันต้นนี้ เพื่อนๆเขาไปหมดแล้วครับพี่ ที่วางคู่กันนะมีต้นหรือสองต้นที่คิดประมาณสักสองที่แล้วอันนั้นคือน้อง เอ่อหน้าสวยเปิดหน้าทอง อันนี้ตามมาแล้วครับพี่นี่เปิดหน้าทองแล้วเรียบร้อยเปิดหน้าทองแล้วนะ ใบใหญ่มากอ่ะสอดมือให้ดูครับพี่ มิดมือมิดมือหนึ่งพันบาทครับพี่รัตนรุ่งเรืองกระถางแปดไม้มีหัวจ้ะเลี้ยงล้อหน่อ ด่างสวยๆใบใหญ่เลยเปิดหน้าทองมาแล้วหนึ่งพันบาทนะครับรัตนรุ่งเรืองสวยๆจ้า ด้านนี้ อ่ะ ไม้ เอ่อไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อเก้าทับครับพี่เก้าทับเก้าทับลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเพราะเรามีเก้าทับหันนะอ่ะ อันนี้แยกหน่อต้นใหญ่มากครับพี่ต้นใหญ่มาก แบ่งที่สามร้อยห้าสิบครับพี่สามร้อยห้าสิบเนาะเก้าทับไม้แยกหน่อใหญ่ๆ นี่ด่างเทพๆด่างสวยๆจ้ะเก้าทับไม้หน่อต้นใหญ่กระถางห้านะกระถางห้าเลยผมจับไปดูพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับ สวยๆกันเลยนี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ใบใหม่ล่าสุดใบที่มือผมจับเลย นี่สวยมากสวยมาก อ่า ด้านนี้ลูกไม้ผ่าครับพี่ลูกไม้ผ่าหน้าทอง ด่างเหลืองทองนี่ใบใหม่ กัดเม็ดขาวแดงนะพี่ใบใหม่เปิดด่างเหลืองทองเลยเป็นลูกไม้ผ่านะครับพี่หน้าสวยๆเนาะต้นนี้แบ่งที่สามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาท ไม้ด่างเหลืองนะไม้ผ่าด่างเหลืองครับพี่สามร้อยบาทนะสวยๆกันเลยนี่ไปดู เออเม็ดขาวแดงด่างเหลือง ทองอารามแจ่มๆกันเลยทีเดียวเชียวอันนะอ่ะ ถัดมาด้านนี้ ด้านนี้เป็นไม้ป้ายไม้ป้ายที่ไม่ค่อยมีใครทำมาขายผมเชื่อเลยพี่เพราะว่าพี่อาจจะไม่คุ้นชื่อคุ้นหูนะปฐมนนท์ครับพี่ปฐมนนท์เนาะอ่าพี่พี่บางท่านอาจจะเคยเห็นเคยได้ยินปฐมนนท์ครับพี่เป็นไม้ป้ายแบบนี้พี่ดูแจ่มจรัสชัดจริง ยิ่งเลี้ยงแดดยิ่งแจ่มไม้ชอบแดดใบแข็งครับพี่เลี้ยงนอกตู้ได้ชิวๆชอบแดดอัดแดดมาได้เลยจ้ะ นี่ ปฐมนนท์นะครับพี่ปฐมนนท์เนาะแบ่งที่สามร้อยบาทครับพี่พี่ไม้ป้ายชมพูสวยๆหวานๆครับพี่ สวยมากหวานมากสามร้อยบาทปฐมนนท์จ้าปฐมนนท์อ่า ด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ พรเจ้าสัวจ้ะต้นนี้ต้นนี้พรเจ้าสัวด่างเก่งด่างดีด่างฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งสามร้อยบาทนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทเนาะพรเจ้าสัวหน้าสวยๆ พรเจ้าสัวหน้าสวยๆอ่า สามร้อยบาท แล้วก็ ต้นนี้หลวงตาจ้ะหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองหลวงตาเมือง ใบใหญ่นะพี่ไซส์ไซส์เริ่มเริ่มโตแล้วเนาะเริ่มโตแล้วหลวงตาเมืองสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สามร้อยห้าสิบหลวงตาเมือง อ่าด้านนี้ที่เป็นถาดตรงนี้ครับพี่หน้าชมพูหน้าชมพูหวานโชคล่ำซำครับโชคล่ำซำโชคล่ำซำนะ นี่โชคล่ำซำสามร้อยบาทครับพี่พี่หน้าหวานๆกันเลยโชคล่ำซำ ดูโอ้โหต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ พี่ดู หลอดใหม่ จึ้งมากหน้าสวยครับพี่หน้าสวย หน้าสวยฟอร์มโตแล้วฟอร์มโตแล้ว กระถางสี่ล้นมากเอาไป up หก up แปดได้เลยครับโชคล่ำซำนะหน้าหวานๆกันเลยครับพี่ สามร้อยบาทสามร้อยบาทจ้ะโชคล่ำซำเนี่ยชื่อดีด้วยชื่อดีต้องมีติดบ้านนะพี่ชื่อมีต้องมีติดบ้านนะ โชคล่ำซำอ่ะ มาอีกนิดนึงทางด้านนี้ครับพี่เห็นฟอร์มกอแวบๆฟอร์มกอฟอร์มกอ โอ้ยทิ้งดอกไปแล้วทิ้งดอกไปแล้วดอกหนึ่งฟอร์มกอกอใหญ่มากครับพี่กระถางหก อสงไขยอสงไขย เดี๋ยวผมยกเอาไว้ดูข้างนอกบิ๊กบึ้มเลย นี่อสงไขยกระถางหกนิ้วฟอร์มกอป้ายสวยๆครับพี่เม็ดสีแจ่มๆฟอร์มกอ ฟอร์มกอมีประมาณหนึ่งสองสามไอ้นับคร่าวๆนะพี่นับคร่าวๆเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด ประมาณเจ็ดถึงแปดต้นครับพี่เจ็ดถึงแปดต้นไม้หัวฟอร์มกอกระถาง หกนิ้ว อสงไขยอสงไขย แบ่งที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนี่ดอกก็มาแล้วได้เกสรแล้วเนี่ย ทิ้งไปแล้วดอกหนึ่งมาดอกใหม่อีกแล้วประมาณสัก เจ็ดต้นนะพี่มาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่อสงไขยใครอยากได้ฟอร์มกอเอาไป up ใส่โอ่งใหญ่นะพี่โอ่งดินโอ่งใหญ่กระถางสิบห้ากระถางยี่สิบนะพี่เลี้ยงฟอร์มกอสวยๆนะนี่เลยครับพี่ ต้นเดียวคุ้ม <laughs> หัวใหญ่มากไม่ต้องพูดถึงเจ็ดร้อยห้าสิบนี่ไงพี่อสงไขยต้องมีหูใต้ใบนะจ๊ะต้องมีหูใต้ใบแบบนี้เด้อ อสงไขยเดี๋ยวจะไปเถียงกันอสงไขยมีหูไม่มีหูนะครับพี่ <laughs> เดี๋ยวจะไปเถียงกันเนาะอ่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบอสงไขยสวยมากครับผมสวยมากสวยมากอ่า โอเคก็สนใจต้นไหนนะครับพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดโทรมาก่อนนะครับพี่บางที add ไลน์แล้วเดี๋ยวฝั่งฝั่งผมมันไม่เด้งเนาะเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรมาคุยกันก่อนอ่ะ จะได้ add ไลน์ถูกจะได้ add ไลน์ถูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีด้านนู้นหน่อย ฟอร์มสวยแล้วฉัตรธินกรครับพี่พี่ ฉัตรธินกรฉัตรธินกรฉัตรธินกรจ้าฉัตรธินกรใบกลม ป้ายสวยนี่ฉัตรธินกรไม้อาจารย์ปอฝีมือผู้ทำเกาะเกร็ดนะพี่นี่ทำไม้ตัวนี้ออกมาใบกลมด่างสวย ฉัตรธินกรสองร้อยห้าสิบบาทจากกระถางห้า หน้าสวยๆกันเลยใบกลม สวยน่ารักตะมุตะมิมากครับพี่ ชอบแดดนะไม้ชอบแดดไม้ชอบแดดครับพี่แดดจัดได้เลยจ้ะไม้ต้นนี้ไม่ต้องกลัวอ่าสองร้อยห้าสิบฉัตรธินกรนะครับผม อ่า อย่าลืมนะครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆเนาะสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีแอดมินน้องก้อยรับสายเนาะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ